วันนี้ หลวงตามาป้อน ซุปครับป้อนซุปญี่ปุ่นอีกแล้ว2 ทุ่มตามเวลาเก่า นอนกินแบบสบายเลยครับผมลูกชายหลวงตา เฮียจีวอน เฮียจีวอนเนาะ แซ่บ แซ่บขนาดแซ่บขนาดนอนกินเลยครับ แซ่บขนาด แซ่บขนาด นอนกินเลยครับ กินจะหมดซองแล้ว เนี่ยดีมากเลยบำรุงดีมากเลย คุณปู่คุณยายเอามาให้ แซ่บ กินซุปนี่ได้ทั้งน้ำ ได้ทั้งสารอาหารได้ทั้งบำรุง กินซุป ถ้ากินซุปเยอะๆนี่น้ำไม่ต้องกินก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำ นี่จีวรเขากินอร่อยครับผม เสียงเอียง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เสียงอะไรวะ กินแล้ว สบายอกสบายใจนอนกินนะครับ มาก่อนเพลง เสร็จเลย แซ่บ เสร็จแล้ว เวลานอนอิ่มหรือเปล่าฮะ นอนอิ่มแล้วบางน้อยบ่ต้องสะกิด แต่ตัวเล็ก แมววัวมันสะกิดขาทำไมวะ ปากแล้ว พอแล้วพอแล้วบอก อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง พอแล้ว พอแล้วพอเดี๋ยวค่อยกินอีกครับ คุณหมอล้างแผลให้แล้ว โอ้คุณหมอล้างแผลให้แล้วนะครับ แผลเฮียจีวอนคุณหมอล้างแล้ว ขอบคุณมากครับผม เฮียจีวอนสดชื่นมากเลยวันนี้ หลวงตามาพระอาจารย์มาเฮียจีวอนสดชื่นมากเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ขอบคุณมากมายสาธุ บักลาให้แข็งแรงเด้อ จีวอน ให้แข็งแรงครับ โอเค ง่วงนอนครับผมง่วงนอนนอนเลยลูก นอนเลย นอนเลยลูก เสียงยังหนอ เสียงเครื่องให้น้ำเกลือ นั่นวะ แต่งตัวก่อนครับ <laughs> บางน้อย
เขียวเลย
บางน้อยมันเขี่ยเลย
กินแล้ว
ไอตัวเล็กมันเขี่ยเลยครับ <coughs> ไอตัวเล็กไม่รู้เขาให้กินอะไรบ้างก็ไม่กล้าให้กินเยอะไม่กล้าให้กินนะแต่ว่าเอาขนมให้กินอยู่นะ แอบเอาขนมให้กินอยู่ไอตัวเล็ก เฮียจีวอนครับเฮียจีวอน ไอตัวเล็กมันอยากกิน ขนมมาขนมป้อนพี่แกะ ไอตัวเล็ก วาสนาไอตัวเล็ก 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 กินเสร็จแล้วเฮียจีวอน ให้กินซุป กินซุปหนึ่งซอง วาสนามันในตัวเล็ก ยังเมีย บัว มันสะกิด ผมอ้วน ผมจะอ้วนเหมือนเฮียจีวอนแล้วมันบอกมันได้กิน สบายใจนอนแล้วนอนแล้วลูกชายนอนแล้วครับผม รอบเยี่ยมคือ2 ทุ่ม 2 ทุ่มถึง4 ทุ่มรอบเยี่ยม
ตกลงก็เก็บทุกรายละเอียด แมวหัว
มันสะกิด
ของเสียบครับ ตกพื้นก็บ่ได้ ตกพื้นก็เก็บกินครับ
เฮียจีวอน สงสารหมดเห็นแมวที่ไหนสงสารเก็บไป เก็บไป เห็นแมวที่ไหนสงสารหมดเลย ฮะ อิ่ม อิ่มแล้ว จีวอนนอนนะลูกนะ นอนเด้อบักลา คุณหมอเขาใจดี คุณหมอเขาล้างแผลแล้ว คุณหมอน่าจะล้างแผลแล้ว คุณหมอเก่งมากเลย หลวงตา 1,400 ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมขอบคุณมากมาย เนี่ยเฮียจีวรสบายอกสบายใจแล้วครับ เฮียจีวร หน้าตาสดชื่นมากเลย เนี่ยเป็นจังไดบักลาให้เศร้าเด้อพ่อเป็นห่วงบักลาแห้งขนาด เมื่อคืนพ่อก็บ่ได้นอนหลวงตาก็บ่ได้นอน มองไปตรงไหนก็เห็นแต่ร่องรอยเฮียจีวรเพราะว่า เราอยู่กับเฮียจีวรมา3 ปีกว่า3 ปี 7 เดือน3 ปี 8 เดือน มองไปตรงไหนก็เห็นแต่ร่องรอยเฮียจีวรความผูกพัน ไม่เคยขาดกัน ไม่เคย ขาดกันแม้แต่คืนเดียว ตั้งแต่ที่มีเฮียจีวรนี่หลวงตาพระอาจารย์นี่ไม่เคยรับกิจนิมนต์ที่ไหน ตัดออกหมดเลยเรื่องกิจนิมนต์ ก็เลยอยู่แต่กับเฮียจีวรความผูกพันมันมีมาก เฮียจีวรนี่เขารับรู้ได้ ก็คือ ไม่ เราจะไม่ทิ้งกัน ฟังธรรมก็ฟังด้วยกันทำวัดก็ต้องทำด้วยกัน ทำวัดสวดมนต์ทำด้วยกันเช้าเย็นนอนก็ต้องนอนด้วยกัน เนี่ย นอนด้วยกันตลอดตื่นก็ต้องตื่นด้วยกันตื่นเฮียจีวรเขาจะเป็นคนปลุกเมื่อก่อน เบิ่งบางหน่อย บางหน่อย เฮียจีวรเขาเป็นคนปลุก หลวงตาทุกวันตี 3เขาจะปลุกเลยทุกวัน ปลุกเสร็จปุ๊บขึ้นมานั่งสมาธินั่งเขาก็นอน นี้ตี 4ทำวัดสวดมนต์เทอาหาร เนี่ยเฮียจีวรความผูกพันกันมีทุก อย่างเพราะฉะนั้นเขาถึงไว้ใจ เวลาพระอาจารย์ยื่นอะไรให้เขากินเขาจะกินทุกอย่าง ผักต้มเขาก็กินไม่ได้กินผักต้มมานานแล้วออกจากโรงพยาบาลนี่สงสัยลืมผักต้มแน่เลย ไม่ได้กินนานสงสัยลืมผักต้มแน่เลยออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ภายใน1 เดือนกว่าๆนี่ออกจากโรงพยาบาลนี่ลืมแน่นอน อะไรมันคือผักต้ม ไม่เป็นไรลูกลืมก็ไม่เป็นไรขอให้เฮียจีวรสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปก็พอ ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรกินมาเยอะแล้วผักต้มเนาะ บางละ กินมาหลายแล้วผักต้ม กินทุกวัน วันนี้ญาติทวดก็เอาผักต้มให้ เห็นผักต้มเฮียจีวร อยู่ในสำรับกับข้าวโอ้น้ำตาจะไหลคิดถึงไอ้ลูกชาย คิดถึงไอ้ลูกชายครับ ก็ความเมตตา อย่าว่าเด้อญาติโยมไหม ว่าบางคนบอกว่าพระทำไมต้องเลี้ยงแมว พระทำไมต้องผูกพันกับแมวบางคนบอก มันมีความจำเป็นที่ต้องเลี้ยง ในเมื่อเขาเอามาฝากเอามาให้ถ้าเราไม่เลี้ยงถ้าเราปฏิเสธถ้าเรา แอนตี้ปฏิเสธเขามันก็เป็นบาปเป็นบาป เราก็ต้องเลี้ยงในเมื่อเราเลี้ยงเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด เพราะว่า มันไม่ใช่ความบังเอิญที่เขาจะมาอยู่กับเราไม่ใช่ความบังเอิญ แน่นอนที่เขามาอยู่กับเรา บ่ต้องฮ้องเอ๊ะบังอันนี้ มันไม่ใช่ความบังเอิญที่เขามาอยู่กับเรา เป็นบุญเก่าวาสนาเดิมกันทั้งนั้น เราเลี้ยงดูเขาด้วยความรักความเมตตาดีกว่าเราทำร้ายเขาดีกว่าเราปฏิเสธเขา มันได้บุญหมดบุญกุศลมันได้แน่นอนการดูแลรักษาสัตว์การเมตตาสัตว์นี่มัน ได้บุญแน่นอน พรหมวิหารสี่ บุคคลใดมีพรหมวิหารสี่ในจิตในใจ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบุคคลนั้นวิสัยของเทวดา ก็หมายความว่า เคยเกิดเป็นเทวดานิสัยเก่าของเทวดา อยู่ในจิตใจของผู้นั้น นั่นคือ พรหมวิหารสี่ คนใดมีเมตตาต่อสัตว์ต่อลูกต่อหลานไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ที่เราเลี้ยงบุคคลนั้น ชื่อว่าเป็นเทวดาแน่นอนดังนั้นเมตตาเขา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เราเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยากไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ ถ้าเราเห็นเขาลำบากเราควรที่จะช่วยเหลือเขา ถ้าเราช่วยเหลือเขาไม่ได้เราอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปทำให้เขาเจ็บปวด เราต้อง เอาให้เขาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ถ้าเราช่วยเขาไม่ได้นะเราต้องพาให้เขาไปสู่ที่ปลอดภัยแต่ถ้าเราช่วยเขาได้ก็ต้องเลี้ยงดูเขา ตามองไม่เห็น 1,700 ท่านขอบคุณมากมาย 1,700 ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชม เยอะมากๆเลย ขอบคุณจริงๆที่รักเมตตาเฮียจีวอนเฮียจีวอนกินเสร็จแล้วครับ คุณหมอล้างแผลเสร็จแล้วทนเอาลูกทนเอา บักลาต้องทนเด้อให้เศร้าเร็วๆพ่อก็บ่อยากอยู่โรงพยาบาลปานใดเด้ หลวงตาก็บ่อยากอยู่โรงพยาบาลปานใดเด้ เพราะฉะนั้นบักลาต้องทนเอาฟังบักอันนี้มันสะกิด มันสะกิด <laughs> ไอ้ตัวเล็กมันสะกิด
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้ มันชื่อลินลิน เขาตั้งชื่อให้ลินลิน มันสะกิด นอนครับ ลินลินอันนี้ลินลิน ใช่ ใส่ถังขยะ ลินลิน เฮียจีวอนครับนอนนะครับผม นอนนะ จีวอน นอนนะครับ นั้นถึงพูดให้ญาติโยมฟังก็ เราไม่สามารถที่จะ เลี้ยงดูแลสัตว์ได้ทุกตัวบนโลกใบนี้แต่ว่าในเมื่อถ้าเรามีโอกาสได้เลี้ยงดูได้ดูแลเขาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะ อย่าทำให้เขาเดือดร้อนอย่าทำให้เขา ตกทุกข์ได้ยากอย่าทำให้เขาลำบาก อย่าทำให้เขาบาดเจ็บ ถ้าเราช่วยเขาไม่ได้เรา ก็อย่าทำให้เขาลำบากเอาสมมุติว่านั่งรถไปเห็นเขาโดนรถเหยียบโดนอะไร โดนอันตรายมีอันตราย ถ้าเรากลัวว่าเป็นภาระ เอาไปโรงพยาบาลจะต้องเสียเงินเสียทอง ถ้าเรากลัวว่าเป็นภาระ เราก็อย่าให้เขาโดนเหยียบอีกเอาไปที่ปลอดภัยหรือว่าหาคนที่เขา พร้อมที่จะดูแลได้นั่นแหละคือความปลอดภัย รักเมตตาธรรมซึ่งกันและกันโอเคขอบคุณมากมาย จีวรนอนแล้วครับผมให้เขานอน ให้เขาพักผ่อนให้เฮียจีวรได้พักผ่อน อากาศไม่หนาวไม่เย็นพอดีเลยคุณหมอนี่ปรับอุณหภูมิพอดีเลย บักอันนี้ <laughs> บักน้อย บักน้อย นี่ เห็นน้อย มันอยากหยอก <laughs> ไอ้ตัวเล็ก <laughs>
ดีคือกันเบิด สูตรแบบมัน หน่อยๆ
นอนเด้อลาเด้อบักลาต้องเฝ้าเศร้าได้เฝ้าหายนะครับ เฝ้าเศร้าเฝ้าหายเด้อ พ่อบ่ได้อยู่กับบักลาซุมื้อใดเข้าใจบ่ครับ มันไกล อย่าดื้อกับหมอเด้อลาเด้อหมอป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาต้องป้อนง่ายๆเข้าใจบ่ครับเข้าใจบ่ ครับผม โอเคขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชม ขอ กำลังใจส่งให้เฮียจีวอนด้วยนะทุกคนสาธุ